จาก บี ที เอส สนามเป้าแล้วก็จะเจอเซเว่น อยู่นี่เลยค่ะ
อีเซเว่นข้างล่างเลย
อันนี้ค่ะเขาช้างเผือกค่ะ ที่เราจะไปนอนคือตรงนี้ค่ะ
แล้วยอดก็ด้านขวานกที่เป็นหนกโหนกขึ้นมาอีกชั่วโมง
ที่เรา หนกโหนกนั้นมันก็คือเป็นสันแหลม
สันคมมีดที่เขาเรียก
ใช่ใช่
ตรงนี้จะเลยแคมป์ไปนิดนึงเลยเลย
ของเรานะคะ ชั่งน้ำหนักของแล้ว
สวัสดีค่ะ สวยจังเลยค่ะ
จะเดินไปหมู่บ้านเพื่อไปกินข้าว กันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินขึ้นเขาแล้วนะคะ ดูข้างหลังนะคะ คน ระยะทางของเรา อีกยาวไกล หกกิโลเมตร อ๋อ แปดกิโลเมตร ดูว่าเราจะใช้กี่ชั่วโมง
เอ้า แล้วลงแล้วลงพรุ่งนี้กี่โมงแล้วครับ
พรุ่งนี้สักแปดเจ็ดโมงแปดโมงก็ลงมา
นี่คือคนแบกค่ะ
สามสี่ทุ่มน่าจะ ไม่ มันจะอยู่ประมาณนี้ไปสักพักนึง
นี่ตามทางนะคะ สบายมาก
เอายางรัด
ชิวๆทางลัดล่า
เอายางรัด เอายางรัดอ่ะ
โอ้เริ่มลงแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ นี่ ลมพัดปลิวบกสบาย โอ้โห เมื่อกี้ใบไม้เจาะหู ดูบ๊ายบายคนข้างหลังค่ะ ทางก็จะเป็นดงพงไพร โอ้เก่งมากเลย
จริงรักจริงจริงใจ
นี่
ร้องแม่งตลอดค่ะ
นี่ก็เป็นพี่หาบนะคะ ไปแล้วเก่งมากเลย ระยะทางของเราก็ยาวไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เจอพี่หาบเรื่อยๆ โอ้โห ทางนี้
ข้างล่าง
ไม่ได้ มันจะลงไปทางไม้ทำ นี่ก็เขาหินหินหน่อย โอ้ยสุด
เมื่อกี้ที่เขาสีฟ้าหรือเปล่าวะ
แทบจะสไลเดอร์ได้ ทางขึ้นค่ะ อุ้ย โอเค นี่มีขายน้ำด้วยนะคะ ขวดละห้าสิบบาทค่ะ นี่ เริ่มจะเป็น บริเวณโล่งเตียนแล้วนะคะ ไม่มีต้นไม้แล้วครับตอนนี้
โอ้โหดูข้างบนน่ะน้องข้างหน้าน่ะเห็นไหม
ใช่
สน
สุด ลมแรงมาก หกชนีแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้ว
ไม่อย่าไปเลย
ความสุข ระยะทาง ถึงยอดเขาช้างเผือก สาม กิโล สถานีต่อไป สามร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ
เราไปรอตอนขึ้นเขาตรงนั้นน่ะเออลูกนั้นดีกว่า โอ้เนี่ย
เพิ่มพลังด้วย
พอนั่งแล้ว
จอรี่โคล่า
นั่นน่ะ
เอามาอยู่ไรเอา
เอาแบบ เอาทำไมไม่เอามาให้บิมถือ
ไม่เป็นน้ำแข็ง
นี่อยู่ข้างบนเขาแล้วค่ะ
ดิมอันนี้มีที่ใส่น้ำฝั่งนี้ไหม ใส่โค้กไปแล้วอ่ะ
ใกล้ถึงยังครับ
อีกหนึ่งกิโล ครึ่งครับ ทั้งหมดระยะทาง แปด กิโลเมตร แต่ตอนนี้เราเดินเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลก็ถึงแล้ว เย้ สุดต่อไปทาเคชิโอ อีกกี่กิโล
หนึ่ง
จุดห้า เดี๋ยวเราจะเอาไม้ค้ำยันของเรานะคะ นี่ เต็นท์เราอยู่นั่นแล้ว ใกล้แล้วครับ อีกแค่หนึ่งกิโลเท่านั้น นี่ เต็นท์เราอยู่นี่ ใกล้มากแล้ว และนี่คือสันคมมี่ที่จะขึ้นไปกันต่อ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ เดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหาว่าเต็นท์เราอยู่ไหน เจอป๊าป๊าแล้ว นี่เต็นท์เราอยู่นี่ ทาแดนทุกคน ฮัลโหล
มีเวลาประมาณสองชั่วโมงครับ
พักเหนื่อยเสร็จก็มาขึ้นเขาสันคมมีดกันต่อค่ะ โอ้โห ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ผ่านสันคมมีดแล้วครับ แต่ยังไม่จบ อันนี้คือลูกที่หนึ่ง ต้องไปลูกที่สองถึงจะพิชิต อันนี้
ร้อยเจ็ดสิบ
นี่ นี่วิดีโอ มีเปิ้ลด้วย
ครับ
ครอบครัว ข้าวนี้ลูกหนู
เท่านั้น หมดแล้วป่ะเหลือผัดผักอย่างเดียว
นี่ยำเหรอ
ข้าวนี้เลยครับช้อนที่ลวกให้แล้ว
ดูไป น้องบิ๊กดูที่นั่งออก
ขึ้นไป
ไม่ได้
มีกระเทียมโรย
เช้าวันใหม่แล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไปฉี่มาเรียบร้อย กูฉี่มา
เอาถ่ายคลิปมาแล้ว
ให้มันใหม่นะที่ใช้เงินแก้ปัญหาชีวิตนะครับ
โอ้ยยอเว้ยได้ได้เว้ย
เบา
เบาๆอุ้มไปก็ได้แล้ว
เบาๆเองไปก็ได้แล้วพี่เขาบอกเออลงด้วยนะเสลียงเขาช้างเผือก
อ่าค่อยๆ
มึงคนแรกของ คนแรก
รู้หมดแล้วชชนอนให้เอาดู
มึงกูใส่รองเท้าแตะว่ะ
ดีนะ อารมณ์เหมือนแบบ ไปแล้วครับไปแล้วครับ พี่วาวของเราครับ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ห้องน้ำออกเดินทางลงเขาได้ นี้ลงนะคะปีนหินครับ ถึงแล้ว
โอ้ยกูเก่งมากเลยอ่ะ
ตรงกลางคือที่เรากางเต็นท์ครับ
เท่หัวตรงกลาง
อ๋อประเด็นคือกูลงมาได้แล้วค่ะ
อ๋อแต่ยอดที่สูงที่สุดคือ